เตะไป เตะไปนิด ก็ขึ้นดีกว่าเราอีก ของเราแม่งปั๊มปั๊มปั๊ม
สวยงามครับ
รถมาแล้วพี่เข้ามาเข้ามา
บอกด้วยว่ารถมีรถมาซ้ายขวา
ยืนเนี่ยยืนเอาไม่มีอะไรหรอก
โอเคยังไม่มา สวยงามครับ
โอ๊ย
มีรถมาขวานะแต่ยังมาไม่ถึง
ผมเล่นแบบสบายสบายใจไม่ซีเรียส
ไหนว่าหาไม่เจอ
ผมเครียดตอนเนี้ย หาเบียร์ไม่เจอ ตอนนี้กินเบียร์เสน่ห์หงายท้องแล้วครับ ไม่แม่รถมา
บินไปเรื่อย
พี่บินก่อนรถมันรถทำสูงนะ
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นรถไม่เห็นเครื่องบิน
มองไม่เอาบินตรงนี้ก่อนบินเอาบินตรงนี้บินแนวนี้เรา
บินลายสูงไว้
บินสูงไว้เรามองไม่เห็นรถสูง บอกแล้วให้บินสูงให้ก่อนรถมันสูง พอรถผ่านไปมองอีกอ้าวเฮียเครื่องบินกูหายไปไหนนะ
ต่ำมาเลยพี่ สวยครับ นี่
โอ๊ต
มีพวง
น้ำในขวดรู้นะกินเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็ซื้อมากินไงครับ สวยพี่ไปเรื่อยพยายามอย่าเข้าไปใกล้สายไฟมาก
นาน
เอาเลยที่จะพลิกก็เล่นลดเขาเล่นลงมาหน่อยนึง แล้วก็พลิก เห็นนะ คนจะหงายท้องบิน เพราะหัดหงายท้องบินไง
เอาชัวร์เอามั่นใจ
อย่าไปไกลมากหงายท้องบินก็อย่าไป เนี่ยหงายท้องบินขนาดนี้ความเร็วขนาดนี้พอ
ให้มีรอบไว้
เนี่ยหงายท้องบินความเร็วขนาดนี้ เอาละครับไปเรื่อยๆพี่ดันไว้เตะไว้ ดันก็ไว้ เลี้ยงตรงๆเตะน้อยๆเตะน้อยๆเตะนิดๆ สวยพี่
สวยครับสวย นั่นสวยครับเตะไว้ อ่าน
รอบ
สวยครับ
เย็นๆขายของดีเหรออุ๊ด
มันก็เงียบอ่ะ แต่มันก็จะได้ช่วงเย็น
สาวๆเยอะนะ
มันไม่ได้ไรหรอก ลองทาบลายดูนะพี่ลองเล่นกับลายดูให้เกิดความคุ้นเคยเข้ามาอีก
จัดไป
ให้นิ่งเข้าไว้
ไอ้มิดลงดีกว่าเราอีก
นิ่งเข้าไว้
ไอ้เหี้ยตาเราแม่งวัดระยะไม่ค่อยได้เลย ตาแม่งไม่ต้องตีนอะไร
ไป พี่ต้องเข้าให้ลึกอีกเข้ามาให้ลึกอีก
ผมกลัวมันใกล้สายไฟเกิน
ไม่ใกล้ มาเข้ามาอีกอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเข้ามาอีกไปอีกไปอีกเข้ามาอีก เข้ามาอีก นั่นแหละครับ ขยับขวาเข้ามา สวย สวย นั่น สวยครับ ไปเรื่อยๆลองเรื่อยๆลองให้นิ่งเลยให้แม่นน่ะ
ไปเรื่อยนี่น้ำมันเหลือเยอะถังใหญ่
โอ้โหถังเบลเลอร์เลย <laughs> ปั่นตั้งหลายรอบ เข้ามาอีก นั่นแหละครับ ขวาเข้ามา
โอ้ย
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องลดรอบอ่ะพี่มิตรไม่ต้องลดรอบให้รอบมี
บ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
สัก 50%
ไปตกใจกับมันทำไม
แล้วให้รอบมี 50%
ถางกูนึงแต่
นั่นแหละลายนี่แหละ
สวยครับ
ไม่เข้ามาขวามา
ข้างในลายสิพี่ข้างในถนน
นิ่ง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 นั่นแหละนิ่งนิ่งเข้าไว้นิ่งนิ่งเข้าไว้ สวยครับ มีรถข้าวเข้ามาขวานะยังมาปากซอยอยู่ รถสองเปลี่ยน ถ้าจะ landing ขอให้บอก ขวาเข้ามา
เหมือนผม
ขวาเข้ามานิดๆน้ำรอบยังมีรอบยังมี
แม่งกะไม่ถูก
สวยครับลงได้เลยให้แตะลงเลย
รอบมาดีกว่ารอบมีสวยเลยเนี่ย
ถ้าจะแตะไป
ไปก่อนไปก่อนไม่ไปก่อนที่ปล่อยลงมาก็ลงได้ แต่เบาๆ
นะเมื่อกี้เนี่ย พี่มิตรอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะไปเรื่อยๆก่อน บินให้สูงเข้าไว้นิดๆ
บินไปบินไปกลับไปครับบินไปไม่ต้องสนใจ
บินไว้บินไว้รถเข้ามาใกล้แล้วลงไม่ได้อันตราย
มาใกล้แล้ว โอ้ยบินได้อีกนาน
บินอยู่บนเนี้ยบนอยู่บนเนี้ยแหละบนให้สูงเข้าไปไม่ต้องไปบนเลย
บินส่งไว้แล้ว
โอเคครับเคลียร์
ดิ่งลงพี่เราไปผมก็ปล่อยดิ่งลงมา เดี๋ยว
ต้องอ่านลายต้องดูลายเห็นลายแล้วเนี่ยพี่มิ้งก็เห็นลายแล้ว
ต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่
รอบมีนะครับพี่รอบมีมา รอบมีมาเราไม่หยุดเราไม่เบานะรอบมาสัก 30% ให้มาเข้าลายก่อน สวยครับ
อะไร
เข้ามาอีกเข้าขวามานิดนึงสวยครับ เข้ามา ค่อยๆวางค่อยๆผ่อน
ค่อยๆวางค่อยๆนิดๆแต่
ค่อยๆผ่อนมาเลย
พี่อย่าออกอย่าออก
ไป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 อย่าออกดิ
อย่าออกอย่าออกออกไม่ได้ ลองหัดลงดู พี่ไม่ต้องไปไกลเลยเราหัดระยะสั้นกันแต่พี่เลี้ยวกลับมาเลยแต่พี่เลี้ยวกลับมาเลยที่พี่กล่าวว่าเลี้ยวได้อันไหน
อย่ารอบอย่าหมด
รอบอย่าหมด เมื่อกี้ผมมองไม่ออกของผม
สวย สวย ขวาเข้ามาขวาเข้ามา ขวาเข้ามา เข้ามาขาขวาเข้ามา
แตะไปเลยแตะเลยขวาไว้ก่อนไงขวาไว้ก่อนเพราะว่าหักขวาไว้ก่อนเพราะซ้ายออก
ไม่เป็นไรสวยสวย โอเคเครื่องดับไม่เป็นไรครับ
นั่น เครื่องดับเหรอ
เครื่องดับ
ผมยังมองไม่เห็นเลย